คุณเชื่อไหมว่าภาษาที่เราพูดมันกำหนดตัวตนของเราได้ งานวิจัยด้านภาษาศาสตร์พบว่าภาษาไม่ใช่แค่เครื่องมือการสื่อสาร แต่มันมีผลกับวิธีคิด การรับรู้และตัวตนของเราจริงๆ อย่างภาษาเหนือที่คนท้องถิ่นใช้สื่อสารกัน มักบอกทางด้วยทิศ เช่นไปทางตะวันตก มากกว่าที่จะพูดว่าเลี้ยวขวา สิ่งนี้ทำให้พวกเขาแม่นเรื่องทิศทางมากกว่าคนภาคอื่น ภาษาญี่ปุ่นมีระดับความสุภาพที่ละเอียดและหลากหลายมาก ทำให้ผู้พูดต้องคิดและปรับตัวตามสถานการณ์ตลอดเวลา คนญี่ปุ่นจึงมักมีบุคลิกที่สุภาพ ใส่ใจความสัมพันธ์และระมัดระวังคำพูด ภาษาเยอรมันมีโครงสร้างชัดเจนเรื่องเวลา อย่างเช่น
Wir müssen das Projekt bis morgen fertig machen.
ที่แปลว่าเราต้องทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ โดยคนเยอรมันจะไม่พูดคำที่ยืดหยุ่นเรื่องเวลาในประโยค ถ้าเปรียบกับภาษาไทยมักจะใช้คำว่าเดี๋ยว จะ เช่น เดี๋ยวทำ จะทำ จะลืม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะลืมได้สักที สิ่งนี้เลยสะท้อนความเป็นระบบและวินัยของคนเยอรมันได้เป็นอย่างดี ภาษาของชาวอินูอิตที่อาศัยอยู่แถบอาร์กติก มีคำศัพท์สำหรับบอกรายละเอียดเกี่ยวกับหิมะและน้ำแข็งมากมาย ซึ่งสะท้อนวิถีชีวิตที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ผู้ใช้ภาษานี้จึงมีมุมมองต่อสิ่งแวดล้อม และวิธีการดำรงชีวิตที่แตกต่างจากคนเมืองทั่วไปมากๆ หรือแม้กระทั่งภาษาของเอเลี่ยน หรือผู้มาเยือนจากภาพยนตร์เรื่อง Arrival ที่สุดท้ายพอนางเอกได้เรียนรู้และเข้าใจภาษาเหล่านี้ เธอก็เริ่มมองเห็นอนาคตของตัวเองได้ เข้าใจมิติของเวลาที่มากกว่ามนุษย์ทั่วไปจะรับรู้ได้ เพราะภาษาของเอเลี่ยนเปลี่ยนวิธีที่สมองเธอรับรู้เวลาไปโดยสิ้นเชิง ภาษาที่เราพูดกันอยู่ทุกวันไม่ได้เพียงแค่บอกว่าเราคิดอะไร แต่มันกำหนดได้เลยว่าเราเป็นแบบไหน แล้วคุณล่ะ ภาษาที่คุณพูดกำลังสร้างตัวตนและวิธีคิดแบบไหนให้กับคุณ